โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บางนานะครับ ที่โฮมโปรบางนาก็คือที่เขาส่งรูปวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนมานะครับ เป็นเนื้อทองคำเนาะนะครับ เป็นเหรียญเสมาแปดสองก็เลยวิ่งจากลพบุรีนะครับ ประมาณสองชั่วโมงเพื่อที่จะมาดูเหรียญนี้เดี๋ยวเราไปดูว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้ก็ถึงเจอพี่เขาแล้วเนาะ <laughs> ไปดูกัน สวัสดีครับ <laughs> ต้องเปิดคลิป อ๋อมีอย่างอื่นด้วยเนาะที่
ใช่ อันนี้มันย่อย
ย่อย
ก็เลย ก็เพิ่มหลวงพ่อคูณ
<laughs> อ๋อ
ที่พอดีเหมาเข้ามาไง
อ๋อซื้อรวมมา อ๋อพี่ก็มีไปออกไปเช่าพระบ้าง
เปล่าครับ
อืม
ก็มีแบ่งกับเพื่อนมาอีกทีนึง
อ๋อ เอาพี่หมายจองไว้สองเหรียญเลยเหรอครับ
อืม
จองไว้สองเหรียญเลย
จองไว้เหรียญหนึ่ง
อ๋อเหรียญหนึ่ง
ซื้อมาเหรียญหนึ่ง
อ๋อซื้อมาเพิ่มด้วยเหรียญหนึ่ง แต่ก็ซื้อตั้งแต่นานแล้ว หรือว่าตั้งเพิ่งเริ่มซื้อ
อ่าอันนี้เพิ่งอีกเหรียญหนึ่งเพิ่งซื้อมา
อ๋อ อ๋อแต่อันนั้นขายไปแล้วเหรอครับพี่เหรียญอื่น
เหรียญหนึ่งขายไปแล้ว
อืม ได้ราคาไหมเดี๋ยวก็พอได้
ก็พอได้
<laughs> พอได้นะ แต่แต่มีจาน องค์ที่แล้วผมขายไปมีจานหน้า อันนี้มีจานหลัง ดูเหรียญนี้ อันนี้คือขายแพ็คคู่เลยป่ะครับพี่ <laughs> อันนี้เป็น รุ่นแรกเนาะเนื้อเงิน สมัยนั้นเมื่อประมาณที่หมายเช่ามาช่วงนั้นราคา เบากว่านี้เยอะไหมหรือว่าก็
เหรียญแรกเหรียญแรกเช่ามาหมื่นหมื่นสาม
แรงตั้งแต่สมัยนู้นแล้ว เนื้อเงินน่ะเหรอครับ
ใช่
โอ้ นานนะครับพี่
แล้วนานแล้วเป็นสิบปีแล้วแหละ
โอ้เป็นสิบปี
เหรียญที่สองนี่เช่ามา สามหมื่น
อ๋อ ก็ยังอยู่ในเรทที่ เบาอยู่
จะไม่แตกไง
<laughs> ครับ
จะไม่มีเส้น
อ๋อ ส่วนใหญ่พี่ไม้ให้จานด้านหลังเหรอครับ
บล็อกแตก ก็คือแล้วแต่หลวงพ่อล่ะครับ
อ๋อ แล้วแต่หลวงพ่อ <laughs> บางเหรียญนะก็จานข้างหน้าเนาะ แล้วแต่ท่าน
ส่วนมากทองคำจะไม่ค่อยอยากจะจาน
ท่านไม่อยากจานใช่ไหมพี่
ใช่
อ๋อ
บอกจะจานทำไมมันก็สวยอยู่แล้ว
อืม เพราะแต่ว่าส่วนใหญ่พระที่พี่ไม้เช่าก็คือมีจานหมดเลย
อืม
แต่ท่านไม่ค่อยจานให้บางคนไม่ไม่จานเลย เสมารุ่นแรก อ๋อมีอย่างอื่นย่อยๆ <laughs> ซื้อซื้อไปจะล้านแล้วมั้งพี่ของพี่ไม้ <laughs> ไม่หมด <laughs> ซื้อไม่หมดนะครับ จริงๆ เพราะว่า เป็นคลังจริงอันนี้ คือถามว่า เหรียญรุ่นเนี้ย หมุนเวียนน้อยนะพูดถึงอะแต่ว่าจำนวนพี่ไม้พอทราบไหม
ใช่
ตามจองตอนนั้นนะยุคนั้นที่อันนี้มีพี่จองจากวัดมาเหรียญหนึ่งไหม
เออ น่าจะแปดสิบสองนะ
อ๋อสร้างตามจอง แต่นี่คือเขาเขาเขียนระบุว่าตามจอง เราก็เลยไม่แน่ใจว่าแบบจะเกินนี้ไหมอะไรอย่างนี้
อืม ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะ มีไม่กี่เหรียญ
จะหมุนเวียนน้อยก็เจริญพรบนนะเพราะเจริญพรบนก็ตามจอเหมือนกัน
ใช่ ยุคนั้นจะไม่ค่อยมีใครกล้าจองเท่าไหร่
อืม แพงครับช่วงนั้นในสมัยนั้นก็เหรียญหนึ่งสามสี่หมื่นนะ เสมา ตรงนี้เดิมๆเลยเนาะ
ใช่ก็ต้อง
อืม
สิบห้าห้า
สิบห้าห้าใช่ไหมพี่โอเคก็คือพี่ไม้ขออีกห้าพันเนาะอ่ะโอเคพี่
ใช่ อืม
เดี๋ยวอันนี้แยกไว้ก่อนเนาะวางแยกไว้ก่อน แต่อันนี้ต้องต้องแกะออกจาก แล้วก็อ๋อนี่ชุดพ่อรวยเนาะที่บอก
ใช่
ก็จะเป็นเหรียญคณะจน อ่า เนื้อทองแดงเนาะโอ้เหรียญจริงก็โอเคอ๋อแต่ไม่มีห่วงนะพี่เนาะ
ใช่ไม่ต้องแดง มีมีมี
อยู่ในอ๋อโอเค
อืม
มีลุ้งเหลือบๆหน่อย
ใช่อันนี้รู้ครับ
คือว่าถ้าลุ้งเนี่ยมันก็จะมีราคาขยับขึ้นไปอีกได้ คิดว่าน่าจะซื้อถั่วไปได้พ่อรวย
นะครับ
<laughs> อันนี้พี่พี่หมายซื้อมานานยังครับ เช่ามานานยัง
ประมาณสองสามเดือนครับ
อ๋อ แต่ดูง่ายมากครับเพราะว่าเหรียญเป็นเหรียญที่แบบ สภาพสมบูรณ์มากผิวอะไรเงี้ยเนาะ สภาพดี
ใช่สภาพดี
อืมสภาพดีมากเลย คือถ่ายในรูปมาตอนแรกผมก็จะขึ้นลุงไหมอะไรเงี้ยหรือจะเป็นโซนแบบ ตอนที่เข้ามาเล่นใหม่ๆเลยนะพี่ตอนนั้นเหรียญละห้าพัน เหรียญเนี้ยสักประมาณปีหกหนึ่งอ่ะหกสองช่วงนั้นหกสองหกสองผมเข้ามาเล่น
ใช่ ตอนนั้นน่าจะมีสักลังใช่ไหม
<laughs> ใช่พี่ แต่ไม่มีทุนหรอกตอนนั้นก็ได้ทีละเหรียญสองเหรียญอะไรเงี้ยครับอันนี้ปากกา จนมาขายหมื่นกว่าบาทแล้วก็ขึ้นไปแพงสุดก็สามหมื่นสี่หมื่น แต่ออกวัดก็เท่ากันนะสองร้อยก็เท่ากับพ่อเพียร ส่วนใหญ่พี่ไม้ปล่อยไปอย่างงี้เราไปเช่าหลวงพ่ออะไรพี่ ไปลงทุนต่อปะหรือว่าก็ซื้อแบบลงเช่าพระต่อ
ก็แล้วแต่แล้วแต่เข้าไปเจอ
อ๋อ
ที่ร้านเพื่อน
อืม
ที่ศูนย์
อ๋อหมายถึงว่าเราก็ไปเดินดูพระดูอะไรอย่างงี้อยู่แล้ว
เออเพื่อนมีศูนย์พระอยู่ที่พาราไดซ์
อ๋อ
อ่า แล้วเขาได้ของมาเขาก็มาแบ่งกันอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวมีอันนี้ด้วย อย่างอย่างนี้เหรียญเท่าไหร่ครับพี่
อันนี้เหรอไม่แน่ใจอันปาก้า
แต่พวกนี้เขาไม่แพงเขาจะไม่เหมือนพวกอันนี้เป็นศูนย์จองนะ
อันปา ใช่อันปาก้านี้รู้สึกจะ
ศูนย์จองสร้าง
สองพัน
อืม
สองพันพันพันกว่าสองพันประมาณนั้น
เออใช่อยู่เรทประมาณนี้ใช่ พอเพี้ยน อันนี้มีอะไรบ้างไม่มีแล้วเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ เพราะ ถ้าอันเนี้ยน่าขายพันกว่าบาทอันเนี้ยก็ประมาณน่าจะพันปลายๆ
อืม
คู่นี้สักยี่สิบห้าได้ไหมพี่
ได้
ได้เนาะโอเคครับพี่เอาเอานี้ด้วยนี่ชุดนี้ก็สามหมื่นเนาะที่บอกมา สามหมื่น ตอนนี้น่าจะมีสองแสนนะผมว่าเกิน
ยี่สิบแถว
ครับพี่ อ๋อยี่สิบแถว
ไม่ค่อยจะมี
ถ้าผมเคยมีได้ยี่สิบสองแถวมาอยู่
อืม
อันนี้เข้มปัดเลย
ใช่ใช่
อ๋อ อย่างนี้เท่าไหร่พี่
สี่ห้า
อืม สี่ห้าช่วงนี้มันขยับมันหน่อยลงมาหน่อยสักสี่สิบได้ไหมพี่ใหม่
ได้มาไกลขนาด
จะได้จะได้ว่าส่วนอื่นไปด้วย แต่ก็ยังมีอยู่ชุดที่พี่ใหม่แบ่งให้ผมไปแล้วทีแล้วก็ยังเหลืออยู่สองผืน แต่อันนี้ก็ถ้าสี่สิบก็ซื้อได้ ให้พี่ใหม่คำนวณกันจดกัน
อ่า
อ่าเสมา
เสมาเนาะ
แล้วก็ชุดพ่อรวย อ่ารวมไปเลยนะพี่เนาะสามหมื่นสองพันห้า ชุดพ่อรวย แล้วก็มีกระไหลทองเก้าพัน แล้วก็มีอันนี้เขียนว่าเป็นชุดจานมือก็ได้พี่หมื่นสี่ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาคำนวณตังค์กันดูครับต้องแกะเหรียญนี้ออกด้วยนะ เดี๋ยวติดไปด้วย
ตอนนี้เท่าไหร่เนี่ย
อันไหนครับพี่ ขอดูหน่อยพี่ ใบโพเนาะ
ใช่ สองพจน์
อืม อันนี้พี่ไม้ให้หลวงพ่อจานหรือว่ามา
ใช่หลวงพ่อจานหลวงพ่อจานสิ
มาเหรียญเปล่าแล้วให้หลวงพ่อจานใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
เพราะเหมือนจานครั้งทีหลังนะไม่ใช่จานยุคเก่า
ใช่
เหมือนจานยุคสักปีหลังๆแล้ว
อืมใช่ใช่
เพราะส่วนใหญ่รุ่นแรกหลวงพ่อจานตัวเล็ก <laughs> รุ่น
ก็มีใบตอนนั้นมีใบประกวดมาด้วย
อืม
อืมแต่ใบอะหายไปแล้วไม่รู้อยู่ไหนเพราะเราไม่ได้สนใจใบ
พี่ไมค์ มีตัวเลขให้ผม <laughs> จะได้ลองดูว่ามัน
สี่สิบห้าไหม
สี่สิบห้าพี่ ใบโพ สี่หมื่นได้ไหมพี่ไมค์
อืม
<laughs> เพราะว่า
สี่สิบสามได้แล้วกัน
สี่สิบสาม ก็น่าลงทุนนะพี่พูดถึงนะ เหรียญ
เพราะว่า มันหาไม่ได้ไง
อืมหาไม่ได้ เพราะถ้าเป็นเรทคนอื่นผมจะซื้อสี่หมื่นเนาะแต่พอเป็นพี่ไม้แล้วก็เกรงใจพี่ไม้แบ่งพาให้ตลอดนะครับก็เดี๋ยวเช่าพี่ไม้ไปสี่หมื่นสาม <laughs> เอาเลยพี่โอ้โห
หืม เอาจริงเหรอ
มีจมูกหน่อยๆ
ไม่เล่นเล่นโดนจนได้
จะได้ไม่ต้องแกะยกอันนี้อันนี้ต้องแกะพี่เผื่อพี่เอาไปใช้ในสร้อย
ไม่มีอะไรแกะยกชุดไปแหละ
มันมันผิด ซื้อไปเลยเอาพี่ให้ผมยกสร้อยเหรอซื้อยกยกสร้อยไปเลย
ยกยกไปเลยต้อง
เส้นนี้แสนกว่าบาทถือว่า เป็นเพิ่มรุ่นหนึ่งเนื้อเงินพี่ เดี๋ยวผมลองบวกนะพี่ แสนห้าห้า สามสองห้า เก้าพัน หนึ่งสี่ แล้วก็สี่หมื่นสาม โอ้วันนี้ที่เช่ากับพี่ไมค์ไปทั้งหมดเป็นเงินสองแสนสองแสนห้าหมื่นสามพันห้าร้อยเดี๋ยวบวกอีกทีก็ได้ <laughs> จะได้ชัวร์หนึ่งห้าห้า ถ้ามาเช่าในช่วงสมัยก่อนจะได้พาเต็มเต็มตรงนี้เลย <laughs> เยอะมาก ถ้าสองสามแสนน่าจะได้เยอะ อันนี้ได้น้อยหน่อย เน้นๆ โอเคพี่สองแสนห้าหมื่น สามพันห้าร้อยนะวันนี้ก็ยังไงขอบคุณพี่ไม้มากครับที่ผมโอนให้นะพี่ ก็จะเป็น เดี๋ยวไปดูกันนะว่าเป็นพระก็จะมีทั้งหลวงพ่อเพี้ยนหลวงพ่อรวยนะวันนี้นะครับโอ้แถม <laughs> แถมให้ด้วยความครับพี่ อันนี้เป็นน้ำใจของพี่ไม้นะก็เป็นเหรียญอ่ารูปหล่อเสริมบารมีปี สี่สิบเนาะอันนี้นะครับเงิน อันนี้หลวงพ่ออะไรพี่
หลวงพ่อพูนวัดบ้านแทนเลื่อนเหรียญเลื่อน
อ๋อ เหรียญเลื่อนเหรอครับ
เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์
โอนให้
เกือบสองบาท
ประมาณยี่ในโบชัวนะยี่แปดจุดห้า
อืม
ก็ประมาณห้าหมื่นกว่าบาท
อืม
ถ้าตามน้ำหนักทองใช่
ใช่น้ำหนักทองก็ห้าหมื่นกว่าบาทก็คือ
ใช่น้ำหนักทองห้าหมื่นถือว่าพระของหลวงพ่อเนี่ยจะเป็นน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะเหรียญหลังๆก็สองบาทอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมขอเลขบัญชีพี่ใหม่นะครับ จังหวะปล่อยจังหวะอะไรนะแล้วแต่
มือหนึ่งเนี่ย มือหนึ่งอยู่แล้ว
<laughs> ได้พี่ไม้แบ่งให้เยอะ
กรุงศรี
ออมสิน
กรุงศรี
ออกกรุงศรีครับพี่
ห้าเก้าแปด
ห้าเก้าแปด
หนึ่งหนึ่ง
อ๋อมันมันโอนไม่ได้ยอดเดียวเดี๋ยวผมโอนสองที ต่างธนาคาร เดี๋ยวผมโอนไปสองแสนก่อนนะพี่ยอดแรก เดี๋ยวแบ่งโอนไปสองสองยอดนะโอนยอดแรกสองแสนก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวโอนอีกยอดหนึ่ง
เดี๋ยวมันเด้ง
ขออีกรอบนึงพี่เลขบัญชี ห้าหมื่นสามพันห้าร้อยห้าหมื่นสามพันห้าร้อย
เลขห้าเก้าแปด
โอเค อ่ะยอดที่สองอีกห้าหมื่นกว่าบาท น่าจะเดี๋ยวลองขึ้นมาลองเช็คยอดดูก่อน เข้าแล้วใช่ไหมพี่ เดี๋ยวลองพี่ลองพี่ลอง
เข้าแล้วครับ
เรียบร้อยนะครับขอบคุณพี่ไม้มากนะครับ <laughs> ก็เหมือนเดิมเนาะสำหรับใครที่มีพระเครื่องหลวงพ่อเพี้ยนหรือว่าหลวงพ่อรวยจะแบ่งปันก็สามารถส่งภาพนะพร้อมราคามาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ เนาะหรือว่าเพจกฤษณะพระเครื่องก็ได้แล้วเดี๋ยว อี พี หน้านะครับผมจะไปเช่าพระที่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่อง YouTube เนาะวันนี้สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผม
Body, I'm an icon, man. Damn, my girl about a ten. I should fuck her in a Benz. Niggas say they wrong.